สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปธงชาติอิตาลีกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็มีไม้บรรทัด ปากกาตัดเส้นหมึกดำค่ะ หัวไซส์ขนาดกลางนะคะ แล้วก็สีค่ะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาไม้บรรทัดมาขีดเป็นเส้นสองเส้นนะคะ เพื่อเป็นเสาของธงชาติ ต่อมาเราจะมาวาดหัวเสากันค่ะ โดยวาดเป็นวงกลมนะคะ ต่อมาเราจะมาวาดผืนธงชาติกันค่ะ โดยจะวาดเป็นธงชาติปลิวนะคะ จะได้มีความสวยงามค่ะ ซึ่งเราจะวาดด้านบนและด้านล่างให้มีลักษณะเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะแบ่งผืนของธงชาติเป็นสามส่วนนะคะ เท่าๆกันแนวตั้ง เราจะเอาไม้บรรทัดมาขีดกันเลยค่ะ ต่อมามาลงสีกันเลยค่ะ โดยผืนของธงชาติที่แบ่งเป็นสามช่องนะคะ ช่องแรกเราจะระบายเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนช่องตรงกลางเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเป็นสีขาว และช่องสุดท้ายเราจะระบายเป็นสีแดงกันค่ะ สุดท้ายเสาของธงชาตินะคะ เรามาแต่งเติมเงากันนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ธงชาติอิตาลีของเรา วาดง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ใครที่อยากให้พี่บีวาดรูปธงชาติอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Bee Cute ไว้นะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ